คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนสมัครโบรกเกอร์ Exness นะครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ชอบเทรดทองนะครับ ก็ ขั้นต่ำฝากอยู่ที่ 1 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เด่นในเรื่องการ ฝากถอนไวเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับโบรกเกอร์นี้นะครับ เด่นที่สุดเลยครับเรื่องนี้ ก็สำหรับใครจะสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ในการสมัครแล้วก็ สมัครเข้าได้เลยนะครับ พอกดแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าปัจจุบันนี้นะครับ เราก็สามารถกดเปิดบัญชีได้เลย และ ในด้านถัดไปนะครับ เขาก็จะให้เลือกประเทศนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงการเลือกบัญชีเทรดนะครับ ผมแนะนำให้สำหรับมือใหม่นะครับ ให้ลองเปิดบัญชีทดลองก่อนนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้เงินนะครับ เราสามารถ ใส่จำนวนเงินได้นะครับสำหรับผมเนี่ยแนะนำนะครับให้ใส่ตาม การที่เราจะใส่ทุนตามจริงครั้งแรกนะครับ เช่นเราจะลองทดลองเทรดที่ 1,000 บาท 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ใส่สัก 100 ดอลลาร์นะครับ ก็ มันก็จะใกล้เคียงกับ 3,000 กว่าบาทพอดีนะครับ และบัญชีจริงนะครับ ก็กดด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะกดบัญชีจริงนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เขาจะมาหน้านี้นะครับ เราสามารถฝากเงินได้เลยนะครับ แต่ผมจะยืนยันตัวตนก่อนนะครับ เพื่อ จะได้ ฝากถอนเร็วหรือไม่จริงๆมัน จะให้สามารถฝากได้มากกว่า 2,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถอนได้ มากกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อวัน แต่จริงๆ ถ้าจะถอนเนี่ย ก็แนะนำให้ยืนยันตัวตนก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ กดที่ ก้าวขึ้นเป็นเทรดเดอร์ตัวจริงเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้ยืนยันอีเมลก่อนนะครับ แล้วก็ขอรหัสผ่านมา เราก็จะได้รหัสผ่านทางอีเมลนะครับ ผมก็จะเอาตัวเลขนี้ไปใส่ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้ยืนยันโทรศัพท์นะครับ ก็เอาโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วก็ไปใส่นะครับ ก็ขอรหัสก็มากรอกได้เลยนะครับ ก็จะยืนยัน อีเมลแล้วก็เบอร์โทรได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ใส่ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ สำหรับผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อย่าลืมตรงคศเกิดนะครับ ให้เป็นคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่พศนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ สามารถกดที่ฝากเงินได้เลยนะครับ อันนี้ผมไปถึงการฝากเงินก่อนละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถัดไปเนี่ยมันก็มียืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะต้องใช้บัตรประชาชนแล้วก็ ใบขับขี่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับก็ผมมาในขั้นตอนการฝากเงินนะครับพอเราคลิกเข้ามาฝากเงินนะครับก็สามารถคลิกที่ตรงพร้อมเพย์ได้เลย ก็จะง่ายที่สุดแล้วครับ เราก็จะสามารถกรอกจำนวนเงินได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเลข บัญชีที่ เราจะฝากนะครับให้ตรงMT5 นะครับเห็นไหมครับเล็กๆนะครับแล้วก็เลข86 89 69อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นบัญชีที่เราเปิดนะครับอันนี้ผมเปิดบัญชี MT5 ไว้นะครับ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินขั้นต่ำ ที่จะฝากได้นะครับ แต่ว่าถ้าฝากพร้อมเพย์เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่608 บาทนะครับ แล้วก็เห็นข้างล่างไหมครับถ้าเรายืนยันตัวตนเนี่ยก็สามารถฝากสูงสุดได้ 2,000 ดอลลาร์เลยครับ ก็เมื่อกี้ผมก็มากดที่ยืนยันโปรไฟล์ก่อนนะครับก็จะได้มาที่หน้าตรงนี้นะครับ ก็เราก็ใส่อาชีพไปตามจริงเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่เอกสาร อันนี้ก็จะเป็น เอกสารที่อยู่นะครับ เราต้องอ่านดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีที่ใส่บัตรประชาชนแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับ อันนี้ผมอาจจะ แคปมาผิดนะครับ ก็อันที่ใส่เป็นที่อยู่เนี่ยเราสามารถใส่ใบขับขี่หรือสำเนาทะเบียนบ้านได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับถ้ามันหน้ายืนยันตัวตนนั้นจะเป็นตรงนี้นะครับก็เลือกประเทศไทยแล้วก็ เราก็เลือกครับว่า อันที่2เนี่ยว่าเราจะเอกสาร ประจำตัวเนี่ยว่าเราจะเป็นอะไรนะครับผม เลือกบัตรประชาชนนะครับอันแรก อันที่3นะครับเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ อันที่2แล้วก็อันข้อที่3เนี่ยเราก็ใส่รูปบัตรประชาชนไปเนี่ยเห็นไหม ก็ใส่ให้เป็นภาพ ตามที่เขาโชว์เนี่ยแหละครับเอา4มุมให้ชัดเจนนะครับห้ามตกหล่น แล้วก็กดส่งเอกสารไป มันจะมีให้ใส่ตรงยืนยันที่อยู่เนี่ยเราก็ไออันนี้นะครับเราก็ใส่ ใบขับขี่กับ ใบขับขี่อย่างเดียวก็ได้แล้วก็หรือว่าจะใส่ เลข สำเนาทะเบียนบ้านก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่ใบขับขี่จะง่ายที่สุดนะครับ เพราะผมใส่ใบขับขี่ครั้งเดียวก็ผ่านเลย พอเรายืนยันตัวตนเสร็จนะครับ ก็รอประมาณไม่เกิน 24 ชั่วโมงเขาก็จะ ทำให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็ สมมุติว่าตอนนี้เรายืนยันตัวตนอะไรเสร็จแล้วนะครับ หรือ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องรอก็ได้ครับ เราสามารถไปเทรดหรือฝากเงินได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ แดชบอร์ดนะครับ ที่ ใส่ ที่ผมเปิดบัญชีไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็กด ข้อมูลบัญชีนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ account information นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ copy ตัวเซิร์ฟเวอร์ไปได้เลยนะครับ บนสุดนะครับ เขาจะมีกด ให้ copy อยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือหน้า MT4 นะครับ ที่เราสามารถเอามาใช้งานในการเทรดนะครับ MT4 ถ้าใครยังใช้ไม่เป็นนะครับ ผมมีลิงก์ใต้คลิปในการ ใช้งานนะครับ ก็จะมีการสอนว่า เข้ายังไงแล้วก็ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ นี่ครับพอเราเข้าไป ชื่อบัญชีที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เราก็เอาเซิร์ฟเวอร์ตรงนั้นมาใส่ได้เลยนะครับนี่ครับผมก็ใส่เป็นเลข 4 แล้วนะครับ ไอตัวชื่อ ลงชื่อใช้งานนะครับ ก็เอาตัวเลขตรงเนี่ยครับ MT4 login นะครับ มาใส่นะครับ ก็เราก็จะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยใต้คลิปก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ถ้ายังล็อกอินไม่เข้าใจนะครับ เข้าไปในคลิปใต้คลิปนะครับ เป็น MT4 นะครับในการล็อกอินนะครับ ก็สรุปนะครับ โบรกเกอร์ Exness นะครับ ก็จะเป็นโบรกเกอร์ที่ ได้ยอมรับความเชื่อถือมากที่สุดนะครับ ใน ประเทศไทยนี่ถือเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ top 3 top 5 เลยนะครับ แล้วก็ฝากขั้นต่ำแค่1ดอลลาร์นะครับ ในโหมด อื่นนะครับ แต่ถ้าในโหมด QR code เนี่ยก็ 600 อย่างเมื่อกี้ครับ 608 บาทนะครับ แล้วก็ ที่เด่นที่สุดก็คือฝากถอนไวนะครับ แล้วก็ สามารถมีเป็น spread ศูนย์ก็มีนะครับ แต่ว่าต้องฝากขั้นต่ำสูงหน่อย แล้วก็ฝากถอนวันหยุดได้นะครับ บางโบรกก็ฝากถอนวันหยุดไม่ได้นะ แต่ข้อเสียครับก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีโปรโมชั่นนะครับ แต่ถ้ามีนะครับผมก็จะ เอาข่าวสารมาไว้ในช่องนะครับ หรือว่า ในส่งให้ในไลน์นะครับ ซึ่งผมก็จะมีการ แนะนำโบรกเกอร์ที่มีโปรโมชั่นใหม่ๆมานะครับ ผมก็จะแชร์สำหรับคนที่ add ไลน์ก่อนนะครับ ก็จะ broadcast ไปนะครับ สำหรับคนที่ ติดตามในไลน์อ่ะก็จะได้เปรียบกว่านะครับเพราะเช่นอย่างช่วงนี้ก็จะมี FBS นะครับ ก็มี ฝากเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นครับ สูงสุด 1,000 ดอลลาร์นะครับ เช่นผมจะฝาก 500 ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้ โบนัสอีก 500 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็XM เนี่ยก็จะมีโบนัสเทรดเหมือนกันนะครับ ก็ลอง ดูรายละเอียดใต้คลิปก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ ก็จะมีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ โบรกเกอร์ Exness เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโปรโมชั่นเท่าไหร่ แต่ผมก็จะแนะนำโบรกเกอร์ที่ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่ 4-5 เจ้านะครับ ในไทยเนี่ยที่ เป็นที่ชั้นนำเปิดมามากกว่า 10 กว่าปี 20 ปีแล้วครับ ก็สำหรับใครที่ อยากได้อีบุ๊กนะครับ ก็กด add ไลน์มาได้นะครับ ผมก็มีอีบุ๊กมาให้นะครับ ในการ เบื้องต้นในการสูตรในการเทรดครับ เราเอาไปปริ้นแล้วก็เอามาเป็นดูเป็นเหมือนตารางธาตุได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ